อ่ะพูดถึง
เมื่อเช้านี้ผมเห็นคุณเจมส์ไปยืนถ่ายภาพ
ครับ
ระยะใกล้ๆสนามผมเห็นพยายามจะกำก้อนหินไว้ในมือแล้วโยนไปแถวๆโตเมนะฮะ
ครับผม
แต่ไม่เป็นผลนะครับ
<laughs>
โค้ชเขายืนกันเยอะนะฮะ
อ๋อผมไม่ไม่คว้างหรอกครับผมใช้วิธีนุ่มนวลกว่านั้น
อ๋อฮะ ทำไงฮะ
สลอดนะฮะ
<laughs> ล้อเล่นนะ อันนี้เรามุก อันนี้เรามุกนะฮะ
ครับครับอ่าก็คิดว่าวันหนึ่งอาจจะทำ <laughs> ถ้าเกิดว่ายังเป็นสำรองอยู่เงี้ย
คือวิเคราะห์กันตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เราเราสองคนเห็นด้วยตรงกันว่ายังไงเนี่ยมุ้ยน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมแน่นอน
ครับ ผมว่า เก้าสิบห้า
ไม่น่าพลิกโผนะ
ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าดูจากแนวโน้มจากนัดที่ผ่านๆมารวมไปถึงการซ้อม
โอเควันนี้นะครับทางด้านโตเมเอเมดศูนย์หน้าตัวจริงเนี่ยลงซ้อมเป็นวันที่สองติดต่อกันละนะครับเป็นวันที่สองเป็นมื้อที่สามเพราะว่าเมื่อวานก่อนนะซ้อมสอง
อืม ฮะ ปกติครับ
สองรอบ
ใช่
แล้ววันนี้ซ้อมหนึ่งรอบนะครับ
ฮะ
สภาพร่างกายโอเคไม่ได้บอบช้ำเดินทางไปแค่อิตาลีไปเล่นเกม
อืม เกมการกุศลด้วย
การกุศลคือเกมเพื่อสันติภาพอะที่อิตาลีนะครับกับพวกดิโก้มาราโดน่ากับดีโน่อ่าทางด้านโรเบโตบาโจอะไรพวกเนี้ย
ครับ เออ
คือมันไม่ช้ำ
ครับ
แล้วจากมาดริดไปโรมเนี่ย
มันใกล้ๆนะฮะ
มันไม่เกินสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นโตเมไม่มีผลผลกระทบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ล้าแล้วก็เลยคิดว่าโตเมยังน่าจะเป็นตัวจริงต่อไปแม้ว่าจะยิงไม่ได้สองเกมที่ผ่านมาก็ตามนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เรามองว่าโอกาสน่าจะตกเป็นของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาย้ำนะครับว่ามีความเป็นไปได้เฉยๆอย่าเพิ่งไปคิดว่าลงตัวจริงแน่นอนนะ
อืม อย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวจริง ครับ
ก็คือการที่สองผู้เล่นแนวรุกนะครับชาติแอฟริกันนะครับอย่างเทวี่บิฟูมา
อืม อืม
คนนี้เป็นคองโก
ใช่ครับ
แล้วก็โจนฮันซองโก
อันนี้บูกินาฟาโซ
บูกินาฟาโซไปเล่นในศึกแอฟริกันเนชั่นครับรอบคัดเลือกนะครับ
สองแมตช์เลยนี่
นี่ไม่รับรวมอาเซสนะครับ
อ่า รามอนอาซิส
อ่า
นี่เป็นมิดฟิลด์ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อาเซสเนี่ยไม่รับไม่รับอยู่ละ
อืม
ก็คือแล้วก็มาแยกย่อยอีกทีหนึ่งสองคนนี้วันนี้นะครับก็คือที่เราไปดูซ้อมวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไม่มา
ยังไม่กลับมาเลย
ยังไม่กลับมาร่วมทีมและพรุ่งนี้แข่งแล้วเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์กันโดยความเห็นส่วนตัวจากการที่ได้เห็นการฝึกซ้อมจริงๆว่าฟรานซิสโกโรดริเกสไม่น่าจะให้ทางด้านของโจนาธานซองโก้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะ
อืม คนใดคนหนึ่งเนี่ย อ่า ใช่ครับ
เทียวี่เนี่ย
เทียวี่เนี่ยสำรองอยู่แล้ว
สำรองอยู่แล้วล่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขามาซ้อมทุกวันเนี่ย
อืม
จะมีชื่อเป็นสำรอง
อืมก็คือดังนั้นคนที่เป็นตัวหลักณเวลานี้สองแมตช์ที่ผ่านมาก็คือโจนาธานซองโก้แต่ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยพรุ่งนี้แข่งแล้วยังไม่มาเลย
ครับ ยังไม่มา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเป็นไปได้พอสมควรที่
ว่าซองโก้อาจจะยังไม่พร้อมเป็นตัวจริง
อาจจะยังไม่พร้อมเป็นตัวจริง
ครับ
อาจจะหลุดจากตัวจริงไปเป็นตัวสำรองหรืออาจจะไม่มีรายชื่อก็ได้
เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นพื้นที่ตัวรุกจะว่างลงหนึ่งตำแหน่งนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ
แล้วที่ผ่านมามุ้ยก็ซ้อมมาโดยตลอดแล้วผลงานในการซ้อมผมว่าโอเคนะครับโอเคเลยทีเดียว
ทำได้ดีถือว่าทำได้ดีนะครับ
เอ่อเราก็เลยมองกันว่าโอกาสที่มุ้ยจะได้ลงตัวจริงเป็นครั้งแรก
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
คือขึ้นอยู่กับระบบ
มันโอกาสมันมาถึงแล้ว
ขึ้นอยู่กับระบบการเล่นที่ฟรานซิสโกโรดริเกสจะใช้ด้วยนะครับ
อืม โอกาสมาถึงแล้วแหละว่าง่ายๆ
อาจจะเป็นสี่ สี่ สี่ สอง ก็ได้
อืม
หรืออาจจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามเดิม แต่ว่ามุ้ยเนี่ยถูกจับไปเล่นเป็นตัวรุกด้านซ้าย
อืม อ่า ครับ
ก็มีความเป็นไปได้
ครับ
ฮะ
แต่ผมก็คุยกับเจ้าตัวแล้ว เจ้าตัวบอกก็ยังไม่ได้ตั้งความหวังอะไรครับ
อืม
เขาแต่เขามองมองว่าเขาไม่น่าจะถูกจับไปเล่นเป็นตัวข้าง เขาพูดอย่างนั้น
เขาก็ยังเชื่ออย่างนั้น
เขาเขาพูดอย่างนั้น เพราะว่าเอ่อจากการซ้อมผมก็เห็นว่าเขาไม่เคยถูกจับไปไปเล่นเป็นตัวข้างเลย
อืม ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเป้าตลอด
ตัวเป้าตลอดนะครับ อ่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับ
ก็ต้องดูว่าฟรานซิสโกจะตัดสินใจอย่างไรใช่
เมื่อไม่มีซองโก้แล้วอ่ะเขาจะเอาใครลงไปเล่น มุ้ยก็บอกว่าอาจจะเป็น
อาจจะเป็นกีเก้
เวลลิงตันซินวาก็ได้
เพราะว่าเป็นปีกธรรมชาติ
เป็นปีกธรรมชาติเหมือนกันก็มีสิทธิ์นะครับ
อืม
เวลลิงตันซินวาก็ยังไม่เคยมีรายชื่ออยู่ในทีมเลย
ฮะ
สองเกมที่ผ่านมา
ใช่ใช่
กีเก้
ก็ยังไม่มี
ก็ ยังไม่ได้เล่นเลยเลย
ใช่
สองคนนี้นะครับ
ฮะ
อ่ะ ก็รอลุ้นกันดูแต่ว่าเราหวังว่าโอกาสจะตกเป็นของมุ้ยนะครับ
ผมหวังว่าอยากให้เป็นตัวจริงนะ
อืม
เออ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวเป้าก็ตามแต่ว่าการได้เล่นเนี่ยแต่ต้นเกมเลยเนี่ย
ครับ อืม
มันน่าจะทำให้มุ้ยเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นในการที่จะเล่น
อืม
เพราะว่านัดที่ผ่านๆมาเขาถูกจับเป็นตัวสำรองเนี่ย ลงไปแล้วบางทีสถานการณ์รวมไปถึงวิธีการเล่นเนี่ย มัน มันไม่ได้เอื้ออำนวย ที่จะทำให้มุ้ยเนี่ยสามารถโชว์ศักยภาพออกมาได้
อืม อืม
ถ้าเกิดเขาได้เล่นแต่ต้นเนี่ยผมว่าบางทีมีลุ้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเล่นในบ้านเจอทีมที่ไม่ได้แข็งมากอย่างกอร์โดบา
อืม
มันมีโอกาสมากที่อาจจะลุ้นไปถึงแบบได้ลงเล่นยิงได้หรือทีมชนะไปถึงขั้นนั้นเลย
อืม อืม
นะ
อืม ครับ
แต่ว่านี่เป็นเรื่องการที่เราสองคนคาดการณ์นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่พูดไปเนี่ยมันจะเป็นของจริงนะ
อ่า
ดูจากสถานการณ์ที่ผ่านๆมา
มีความเป็นไปได้ครับ
อืม
เอ่อ เคยเจอ ผมอ่านเจอสำนักข่าวไทย สำนักหนึ่ง
อืม อืม
เขาวิเคราะห์บอกว่าโอกาสลงเป็นตัวจริงมีนะ
อืม
อ่า เพราะมีรายงานมีกระแสข่าวออกมา
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่า ตัวเมย์ก็ไม่อยู่
อ่า
แล้วก็ทางด้านของโคเซ่เบซ่าก็เจ็บข้อเท้า
ฮะ
เอ๊ะ ผมว่ามันเกี่ยวกับโคเซ่เบซ่าตรงไหน
เอ๊ะ เบซ่าเจ็บด้วยเหรอ
มีมีเจ็บข้อเท้าแต่ว่าคือ
ผมเห็นวันนี้วิ่งปลออ่ะ
คือยังไงก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เขาเป็นกองกลาง
เออ ใช่
นะฮะ
มันคนละตำแหน่งกันเลย
คนละตำแหน่งกันโฟกัสเราอยู่ที่เนี่ยฮะ
อ่ะ
โจนาธานซองโก้
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นไหม
ครับ แต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยคือมีชื่อแน่นอนละ ไม่ต้องลุ้นเหมือนสองเกมแรก
ใช่
มีชื่อแน่นอนนะครับ
ได้นอนโรงแรมแน่นอน
อ่า คุณหนุ่มมองไงฮะ เกมนี้
ผมว่า
อเมเรียกับกอร์โดบา
มันเป็นเกมที่ไฟบังคับสำหรับอัลเมเรียนะ
ต้องชนะนะฮะ
สองเกมที่ผ่านมาพวกเขามีแต้มเดียว แล้วมันจริงๆมันควรจะเป็น สาม คะแนนด้วยซ้ำ
อืม
แต่ดันไปโชคร้ายถูกตีเสมอ แล้วเกมเจอเคตาเฟ่ก็แพ้
ก็เขาบอกว่า ไอเกกาลาอันบิวันดิเรกโตนะครับ หมายถึงว่าต้องเอาชนะคู่แข่งโดยตรงของเราให้ได้
อืม เกมเนี้ยถ้าชนะบรรยากาศทุกอย่างจะกลับมาดี เป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยต้องตั้งใจมาก ผมยังเชื่อว่าอัลเมเรียศักยภาพเล่นในบ้านดีกว่า
อืม
จะเฉือนนะครับเป็นอย่างน้อย
อืม ผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ถ้า ไม่พลาดง่ายๆเหมือนเกมอย่างเอสปันยอนนะ
ครับ
ครับก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าเอ่ออเมริกาพอคิดจะเซตบอลเข้าไปสู้เข้าไปเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะครับอืมยิ่งเล่นในบ้านด้วยผมว่ามาตรฐานไม่น่าจะต่ำไปกว่าเกมกับเอสปันยอนหรอก
อืม ปัญหาคือเกมรับแหละ แต่ว่าด้วยการเล่นในบ้านเนี่ยจะทำให้พวกเขาใช้ไม่ไม่ได้จุดด้อยตรงนี้มันอาจจะไม่โผล่มามาก
อืม อืม
น่าจะเป็นฝ่ายเล่นเกมรุกมากกว่า
อืม
อืม
โอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระครับของห้องข่าวจากสเปนประจำวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม
อ่า ครับ